สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาเลขยกกำลังนะคะการหาเลขยกกำลังนั้นนักเรียนก็เรียนมาตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เก่านะคะเพื่อ แทรก ความรู้ใหม่เข้าไปนะคะความรู้สำหรับม สอง เนาะเดี๋ยวเราทบทวนความรู้เก่ากันก่อนนะคะว่าเราลืมไปแล้วหรือยังนะอ่านักเรียนดูค่ะสามยกกำลังเก้าหารด้วยสามยกกำลังสี่วิธีทำทำยังไงอ่าวิธีทำอันนี้คืออันนี้คือ ให้นักเรียน ทบทวนความรู้เดิมนะคะลอกโจทย์ก่อนสามกำลังเก้าหารด้วยสามยกกำลังสี่ นักเรียนสังเกตฐานค่ะลูกฐานของเขานะคะฐานของเขานี่นี่ฐาน ฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานเหมือนกันแล้วถ้าฐานเหมือนกันแล้วเอามาตัวเดียวค่ะลูก จากนั้นเลขชี้กำลัง แต่ละตัวเอามาเขียนเรียงไว้ นะคะเขียนเรียงไว้ จากนั้นนะคะ ก็ ดูซิว่าเราจะไปแทรกเครื่องหมายอะไรได้นะคะเครื่องหมายเขาทำอะไรอยู่ลูกเขาหาร หารก็ไปแทรกคือเครื่องหมายลบนั่นเองให้จำไว้ว่าถ้าคูณกันนะคะคูณกันให้แทรกบวก นะคะหารกันให้แทรก ลบนะคะโอเคอันนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะลูกนี่นี่ นะถ้าคูณกันคือให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถ้าหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันคือเราจะแทรกเครื่องหมายตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ามาดูค่ะนักเรียนมาดูคำตอบคำตอบสุดท้ายของเขาคืออะไรคะสามยกกำลังห้านั่นเองค่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบสามยกกำลังห้า นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วไปดูข้อที่สองต่อค่ะ ข้อที่สองนักเรียนสังเกตเห็นว่ามันก็ลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้นี่เลยมันต่างกันตรงไหนมันต่างตรงว่าเขาไม่ได้ใส่เครื่องหมายหารให้เราให้เห็นชัดเจนนะคะแปดกำลังสิบเอ็ดส่วนแปดกำลังสามคืออะไรนะคะมันก็คือแปดกำลังสิบเอ็ดหารด้วยแปดกำลังสามนั่นเองทำไมเรารู้ว่าเขาหารกันให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะขีดตรงนี้มันก็คือเครื่องหมายหารนั่นเองนะคะลูกเครื่องหมายหารนั่นเองนะ อ่ะโอเคค่ะมาต่อนะสังเกตว่าฐานเหมือนกันไหมฐานเหมือนกันไหมฐานของเขาเนี่ยเหมือนไหมเหมือนแล้วค่ะถ้าฐานเหมือนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฐานมาตัวเดียวเอาเลขชี้กำลังมาเขียนรอไว้เดี๋ยวเราจะแทรกเครื่องหมายตรงด้านนี้นี่นี่เราจะแทรกเครื่องหมายตรงระหว่างกลางตรงนี้นะคะว่าเป็นเครื่องหมายอะไรก่อนจะแทรกได้นั้นเราจะต้องไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะข้อนี้เขาทำอะไรกันอยู่คะลูกเขาหารถ้าหารก็คือแทรกด้วยเครื่องหมายลบนั่นเองคำตอบสุดท้ายของข้อนี้คืออะไรคำตอบสุดท้ายของข้อนี้คือแปดยกกำลังแปดนั่นเองนะคะนั้นข้อนี้ตอบแปดยกกำลังแปดนะคะโอเคผ่านไปแล้วสองข้อนะคะข้อที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะยกกำลังสี่สิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ายกกำลังลบสิบสองถ้านักเรียนตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่าหลักหน่วยนะคะฐานที่มากกว่าหลักหน่วย ให้นักเรียนใส่ ใส่วงเล็บครอบให้เขาด้วยนะคะลูก เพื่อที่ว่า มันจะได้เห็นชัดเจนครูขอแทรกวิธีทำตรงด้านนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างมันจะลงไปไม่ถึงเนาะ อ่านักเรียนดูค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะสี่สิบสองยกกำลังสี่สิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าต้องใส่วงเล็บนะคะลบกำลังสิบสองเท่ากับ บอกแล้วนะว่าไอ้เครื่องหมายที่ขีดตรงเนี้ยมันคือการหารนั่นเองเราก็มาเขียนให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่งงสี่สิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ายกกำลังลบสิบสองนะคะ อ่าตอนนี้นักเรียนจะมาสังเกตฐานลูกฐานฐานคือเหมือนกันเลยฐานเหมือนกันเลยเมื่อฐานเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราก็เอาฐานมาหนึ่งตัวนะคะฐานมาหนึ่งตัว นะคะฐานมาหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใส่ฐานใส่วงเล็บด้วยนะคะเขียนเลขชี้กำลังรอไว้อีกตัวคือลบสิบสองใส่วงเล็บครอบไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแทรกเครื่องหมายตรงด้านนี้เนาะยังไงเครื่องหมายก็ชนก็เลยต้องใส่วงเล็บรอไว้ก่อนนะคะมาดูซิว่าเราจะแทรกเครื่องหมายอะไรให้เขาเขาทำอะไรกันอยู่คะเขาหารหารก็แทรกเครื่องหมายลบนะคะมาดูคำตอบสุดท้ายดีกว่าได้เท่าไหร่เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะยกกำลังสี่สิบสองเอาขอโทษค่ะยกกำลังสี่สิบเก้านะคะยกกำลังสี่สิบเก้า อ่ะยกกำลังสี่สิบเก้านะคะ ลบชนลบเป็นบวกค่ะบวกด้วยสิบสองเพราะนั้นคำตอบสุดท้าย ครูขออภัยครูขออภัย ครูใส่ครูใส่ กำลังผิดโอเคค่ะเป็นสี่สิบสองเนาะโอเคโอเคขออภัยนะคะขออภัยค่ะ เท่ากับเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ายกกำลังเท่าไหร่เอ่ยสิบสองบวกสิบสองเป็นห้าสิบสี่ค่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ายกกำลังห้าสิบสี่นะคะโอเคนะ อ่ะผ่านไปข้อที่สี่ค่ะ อ่ะข้อที่สี่นะคะลูก จะเห็นได้ว่า เขา นักเรียนจะเห็นได้ว่าฐานเหมือนไหมคะเนี่ย ไม่เหมือนแต่ก่อนอื่นให้เราเอาเลขมาเขียนใส่เครื่องหมายให้ชัดเจนก่อนนะคะใส่เครื่องหมายให้ชัดเจนก่อนเท่ากับนะคะฐานไม่เหมือนเลยฐานตัวนี้สิบหกฐานตัวนี้คือสองเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนฐานให้เหมือนกันนะคะเราจะเปลี่ยนฐานจาก อ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฐานจากสิบหกเป็น สองนะคะเปลี่ยนจากสิบหกเป็นสองเปลี่ยนจากตัวมากเป็นตัวน้อยนะคะสิบหกเท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณสอง ทำไมเราต้องเขียนแต่เลขสองคะเอาสี่คูณสี่ได้ไหมก็เราจะเปลี่ยนเป็นฐานสองนะคะเราก็ใส่แค่เลขสองเนาะเช็คก่อนสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสองได้สิบหกโอเคครบค่ะเพราะฉะนั้นสิบหกของเราก็คือสองยกกำลังสี่นะคะสองยกกำลังสี่แต่อย่าลืมว่าสิบหกในโจทย์ของเรานั้นเขามีกำลังอีกสองค่ะเอากำลังสองแทรกเข้าไปเห็นไหมตัวสีแดงๆของครูนะแทรกทั้งสองด้านแทรกด้านเดียวไม่ได้นะคะเมื่อแทรกกำลังสองเข้าไปแล้วนะคะเมื่อแทรกกำลังสองเข้าไปแล้ว กำลังเขาจะซ้อนกันในสังเกตไหมคะเขามีเลขชี้กำลังถึงสองตัวเห็นไหมเนี่ยเขามีเลขชี้กำลังถึงสองตัวด้วยกันเอาเลขชี้กำลังสองตัวของเขามาทำอะไรเอามาคูณค่ะสองคือฐานคูณด้วยสี่คูณสองนี่ยกกำลังสี่คูณสองเพราะงั้นสุดท้ายแล้วคือสองยกกำลังเท่าไหร่ลูก แปดนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาสองกำลังแปดไปแทนที่สิบหกกำลังสองนะคะ อ้าวเริ่มไปแทนที่เขาเลย เท่ากับสองยกกำลังแปดหารด้วยสองกำลังห้านี่นะคะสองกำลังแปดก็คือสิบหกกำลังสองนั่นเองนะตัวเดียวกันนะคะตัวเดียวกันนะคะ อ่าเท่ากับฐานเหมือนและเอาสองมาตัวเดียวจากนั้นเขียนเลขชี้กำลังคอยไว้แปดกับห้าเดี๋ยวเราจะไปแทรกเครื่องหมายค่ะว่าเขาควรจะใส่เครื่องหมายอะไรหารก็ใส่เครื่องหมายลบค่ะคำตอบสุดท้ายในข้อนี้ก็คือสองยกกำลังสามเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบค่ะ สองยกกำลังสามนั่นเองนะคะอ่ะผ่านไปนะคะข้อที่สี่ค่ะ ขอโทษค่ะข้อที่ห้าแล้วแหมครูจะย้อนกลับอยู่เรื่อยเลยนะคะข้อที่ห้าแล้วนะคะวิธีทำขอแทรกตรงนี้เนาะ วิธีทำค่ะลูกนักเรียนดูนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่วงเล็บติดกันแบบนี้แสดงว่าเขาทำอะไรกันอยู่คะ เขาคูณกันอยู่ค่ะลูกเขาคูณกันอยู่นะคะเท่ากับแล้วก็มาเขียนให้ชัดเจนก่อนแปดกำลังสี่คูณด้วยสี่กำลังสามแล้วก็หารด้วยสองกำลังลบหกโอเคค่ะนักเรียนสังเกตเห็นได้ว่าฐานไม่เหมือนกันเลยสักตัว ไม่เหมือนเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฐานให้เหมือนกันนะคะเราจะเปลี่ยนฐานให้เหมือนกัน นะคะโดยเปลี่ยน จากแปดเป็นสอง สี่เป็นสองนะคะเปลี่ยนตัวมากเป็นตัวน้อยเริ่มจากแปด แปด เกิดจากสองคูณสองคูณสองเช็คค่ะสอง สอง สี่ สี่ สอง แปดโอเคเพราะนั้นแปดของเราคือสองกำลังสาม แต่เนื่องจากว่านะคะเขามีกำลังนี่ สี่อยู่ด้วยเราก็เอาสี่มาใส่ทั้งสองด้าน นะคะจะได้เป็นจะได้เป็น สองยกกำลังสามคูณกับสี่ สองเป็นสองยกกำลังสิบสองค่ะโอเคแปดตรงนี้คือสองยกกำลังสิบสองนะคะสองยกกำลังสิบสองนะ หมดหรือยังยังค่ะเปลี่ยนแปดเป็นสองแล้วเหลือสี่ค่ะลูกสี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสี่เป็นสองด้วยเปลี่ยนสี่เป็นสองด้วยนะคะสี่ค่ะสี่เกิดจากอะไรสี่เกิดจากสองคูณสองค่ะเพราะฉะนั้นสี่ของเราก็คือสองยกกำลังสองค่ะแต่อย่าลืมว่า อ่าแต่อย่าลืมว่าสี่ของเรามีกำลังคือสามเราก็เอามากำลังสามมาใส่ค่ะใส่ทั้งสองด้านด้วยกำลังสามเพราะนั้นจะกลายเป็นจะกลายเป็น เท่ากับสองยกกำลังสองคูณกับสามมันก็คือสองยกกำลังหกนั่นเองนะคะสองยกกำลังหกนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ วิธีการเปลี่ยนฐานนะคะเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปหาคำตอบกันแล้ว เปลี่ยนเลยค่ะแปดกำลังสี่เมื่อกี้ใช้สองกำลังสิบสอง สี่กำลังสามก็คือสองกำลังหกแล้วก็หารด้วยสองกำลังลบหกตอนนี้ฐานทุกตัวทำไมกันแล้วลูก เหมือนแล้วค่ะเหมือนแล้วค่ะเมื่อเหมือนแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปหาคำตอบค่ะ ฐานเหมือนกันเอามาตัวเดียวเอาเลขชี้กำลังมาเขียนรอไว้นะคะนี่ลบหก จากนั้นรอแทรกเครื่องหมายค่ะ แทรกเครื่องหมายเลยเขาคูณเราก็แทรกด้วยบวกเขาหารเราก็แทรกด้วยลบนะคะ อ้าวจะได้คำตอบแล้วนะคะบรรทัดต่อไปทำยังไง ก็เป็นสองยกกำลังสิบสองบวกหก บวกชนลบเป็นอ่ะขอโทษค่ะลบชนลบเป็นบวกบวกอีกหกค่ะลูกสุดท้ายแล้วคือสองยกกำลังยี่สิบสี่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สองยกกำลังยี่สิบสี่นั่นเองนะคะ โอเคนะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนักเรียนสังเกตดูข้อสุดท้ายลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะคะวิธีทำก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะอ่ะวิธีทำก่อนอื่นแยกให้ชัดเจนก่อนเจ็ดกำลังสิบสองหารยาวๆด้วยเจ็ดยกกำลังลบสามคูณกับสี่สิบเก้ากำลังสองเท่ากับใส่ให้ชัดเจนก่อนเจ็ดกำลังสิบสองหารด้วย เจ็ดกำลังลบสามคูณด้วย สี่สิบเก้ากำลังสองอย่าลืมนะคะว่าวงเล็บติดกันคือการคูณนะคะนี่การคูณนะ ก่อนจะไปทำอย่างอื่นนักเรียนดูฐานก่อนค่ะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าโอเคสี่สิบเก้าไม่เหมือนใครเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสี่สิบเก้าค่ะ อ่าเปลี่ยนสี่สิบเก้าค่ะเปลี่ยนสี่สิบเก้า เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่เอ่ย มาดูตรงนี้ สี่สิบเก้า เกิดจากอะไร เกิดจากเจ็ดคูณเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า ก็คือเจ็ดยกกำลังสอง แต่นักเรียนกลับไปดูซิว่าเจ็ดอ่ะสี่สิบเก้า ของเรามีกำลังไหม มีค่ะ มีกำลังอีกสอง ก็ใส่กำลังสองเข้าไป ฝั่งนี้ก็ใส่กำลังสองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เจ็ดยกกำลังสองคูณสอง มันก็คือเจ็ดกำลังสี่นั่นเองนะคะ เจ็ดกำลังสี่นั่นเองนะ นี่คือวิธีการเปลี่ยนฐานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปสู่การหาคำตอบ เท่ากับเจ็ดกำลังสิบสองหารด้วยเจ็ดกำลังลบสามคูณด้วยเจ็ดยกกำลังสี่นะคะ เจ็ดยกกำลังสี่อ่ะ ตอนนี้ฐานเหมือนหรือยัง นักเรียนสังเกตฐานค่ะ ทุกครั้งต้องดูฐาน ถ้าเหมือนกันแล้วเราจะหาคำตอบแล้ว พอเหมือนแล้วเราจะไปหาคำตอบค่ะ เราจะไปหาคำตอบ เท่ากับเอาเจ็ดมาหนึ่งตัว สิบสองลบสามคือเลขชี้กำลังเขียนรอไว้ เดี๋ยวเราจะมาแทรกเครื่องหมายค่ะ แทรกเครื่องหมายเลย เขาหารแล้วก็แทรกลบ เขาคูณแล้วก็แทรกบวก โอเคค่ะ คำตอบสุดท้ายคือเท่าไหร่ เท่ากับเจ็ดยกกำลังสิบสองลบชนลบเป็นบวก บวกสามแล้วก็บวกอีกสี่นั่นก็คือเจ็ดยกกำลังสิบเก้านั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบค่ะ เจ็ดยกกำลังสิบเก้าโอเคนะคะ อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าถ้าเขา อ่ะนะคะ อย่าลืม อย่าลืมว่าถ้าเขาหารอยู่ให้แทรกลบ ถ้าเขาคูณอยู่ให้แทรกบวกลงไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานให้มันเหมือนเหมือนกันก่อนนะคะลูก โอเคนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ งั้นวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ